อ่ะก็เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเรื่องการใช้ subdivision surface นะ แล้วก็การสร้างเขาเรียกอะไร texture ที่มันเป็นแก้วแบบนี้เนาะ แล้วก็ไอตัวนี้ที่เราเคยทำไปคราวที่แล้วเราก็จะเอามาใส่ด้วย เราจะได้ไม่ลืม อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูลบอันนี้ก่อน แต่อันนี้ระวังนิดนึงนะ คอมอาจจะระเบิดเนาะ ก็ค่อยๆปรับละกัน อันนี้ครูจะลบทิ้งไปก่อนนะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะ ให้เราสร้างสี่เหลี่ยมมาหนึ่งอัน อย่างนี้ใช่ไหม สมมุติว่า เอ้ยไม่เอาสี่เหลี่ยมดีกว่า สมมุติว่าครูจะทำขวดแบบเมื่อกี้เนาะ ครูก็จะสร้างอันนี้ทรงกระบอก พอครูสร้างทรงกระบอกหนึ่งอัน อันเนี้ยคือปกติที่เราทำใช่ปะทรงกระบอกแล้วมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆ สมมติเอาเหลี่ยมเยอะกว่านี้ก็ได้ อ่ะ สมมติว่าอันนี้ มันก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ถูกไหม แล้วทีเนี้ยถ้าเราอยากให้มันมนๆ เราต้องทำยังไง ถ้าเราใช้ความรู้เท่าที่เคยสอนไปเนาะ เราก็จะมากดเส้นเส้นแบบนี้ใช่ปะ แล้วเราก็จะใช้ bevel ใช่ไหม เราก็ดึง แล้วเราก็ปรับ segment ให้มันมนเนาะ อันนี้คือที่เห็นปะ มันก็มนละ อันนี้คือที่เรียนรู้ไป แต่ว่าเราเห็นตรงนี้ปะจำนวน face ที่มันเพิ่มขึ้นเนาะ ทีเนี้ยเราจะบางอย่างเนาะ ถ้าเราต้องการความละเอียดจริงๆอ่ะ เราจะทำแบบนี้ แต่ถ้าบางอย่างที่แบบมันไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้อ่ะ เราก็ไม่ต้องเพิ่ม face ขึ้นมาเยอะขนาดนี้โดยที่มันไม่จำเป็นก็ได้เนาะ เราก็เดี๋ยวกูกลับกันนะ อ่ะ กลับมาตรงนี้ ให้มาที่ไอตัว modifier เนี่ย ไอรูปประแจ แล้วเราก็ add modifier ทีเนี้ยให้เราพิมพ์คำว่า subdivision surface เราพิมพ์แค่ sub มันก็ขึ้นละ ให้เลือกอันนี้ subdivision surface กดปุ๊บ การ subdivision surface เนี่ย มันเหมือนเป็นการซอย ไอตัว object ของเราเนี่ย มันจะโดนเปลี่ยนรูปร่างแบบนี้เนาะ มันเหมือนมันเป็นการซอย face ให้เราเพิ่ม แต่ว่ามันไม่ได้ซอยจริงๆนะ สมมติครูกด tab mode เห็นปะ เห็นกรอบที่มันขึ้นมาปะ ไอ้กรอบเนี้ยมันคือ object จริงๆของเรา แต่ว่าตอนเนี้ยที่มันขึ้นมันแสดงผลแค่นี้เนาะ เพราะว่ามันโดนเราแบบเหมือนซอย face เข้าไปอีกอะไรทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันมีปรับได้ก็คือ level ของ subsurf เนี่ยมันจะมีแสดงผล2อย่างเนาะ ก็คือตรง viewport กับตรง render จริงๆอ่ะตั้งไว้ให้มันเหลื่อมกันก็ได้ แต่ว่าถ้าคอมใครไหวก็ตั้งให้มันเท่ากันไปเลย สมมุติว่าครูตั้งสัก3 เห็นปะ เห็นจำนวน face ปะที่มันซอยย่อยขึ้น มันก็จะละเอียดขึ้น ยิ่งเราตั้งเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งละเอียดขึ้น เห็นปะ แต่ว่ายิ่งตั้งเยอะเท่าไหร่ก็เสี่ยงคอมระเบิดมากขึ้นเหมือนกัน ของครูครูจะตั้งสัก4เนาะ คอมใครไหวเท่าไหร่ก็เอาประมาณนั้นเนาะ อ่ะ แล้วทีนี้เราจะปั้นโมเดลยังไง ถ้าเราใช้ subsurf ใช่ปะ เราก็มาปั้นโมเดลใน Edit Mode เหมือนเดิมนี่แหละ แต่สิ่งที่เราจะใช้บ่อยๆก็คือ Loop Cut ถ้าตรงไหนที่เราอยากให้มันมีความเป็นเหลี่ยมมากขึ้นเนาะ ให้เพิ่ม Loop Cut เข้าไปแล้วก็ลากใกล้ๆ อย่างเงี้ย คลิกซ้าย คลิกซ้ายค้าง แล้วก็ลาก เห็นปะ ยิ่ง อ่ะดูนะ ยิ่งถ้าครูแบบว่า ลากเนี่ยมาติดๆกันมากเท่าไหร่อ่ะ ยิ่งเส้นมันติดกันมากเท่าไหร่ ความเป็นเหลี่ยม มันก็จะยิ่งเพิ่ม เห็นปะ เห็นปะ ข้างล่าง เนี่ย ข้างบน เห็นปะ เห็นปะ อ่ะ ถ้าครูซอยเข้าไปอีกเนี่ย เห็นปะ มันก็จะเป็นเหลี่ยมมากขึ้นเนาะ ทีนี้ อ่ะ สมมุติว่า ครูจะทำขวดแล้วกัน เอามนๆนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วครูก็จะทำให้มันสูงขึ้นอย่างนี้เนาะ การเลือกเส้นเป็นลูปเนาะ สอนไปแล้วก็คือการเลือกเส้นใช่ไหม คลิกซ้าย กด alternate ค้างแล้วคลิกซ้าย มันก็จะเลือกทั้งลูป เราก็ทำแบบนี้ได้ แล้วก็นี้ ครูจะไม่สอนซ้ำแล้วนะ พวกเครื่องมือพวกนี้เนาะ เพราะว่าเราเรียนไปแล้ว แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่คล่องก็ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันว่า ถ้าครูกดอะไรเราก็ลองไป search หาดูเนาะ มันคืออะไรเราจะได้จำได้ อ่ะ นี่เข้ามาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ extrude ขึ้นไป ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ add loop cut อย่างที่บอกว่าถ้าอยากให้มัน เขาเรียกอะไรนะ ถ้าอยากให้มันมนก็ใส่ loop cut เอ้ยไม่ใช่พูดผิด ถ้าอยากให้มันเหลี่ยมก็ใส่ loop cut เข้าไป อย่างไอตัวตรงเนี้ย อ่ะ เห็นปะ แค่นี้แหละ เราก็จะได้ขวดมา1อันเนาะ แต่ว่าขวดเนี่ย อ่ะ เราดูนะ มัน คือถ้าเราอยากให้มันละเอียดเนี่ย มันต้องเจาะเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเจาะกับไม่เจาะต่างกันยังไง เดี๋ยวครูก๊อปอันนี้ไว้ก่อน อ่ะ ถ้าจะเจาะเราจะทำยังไง อันนี้คืออันไม่เจาะนะ แต่ถ้าอันนี้จะเจาะเนาะ เราก็จะไปเลือก face ไปเลือก face นี้ใช่ปะ แล้วเราก็จะ inset อย่างที่เคยทำนั่นแหละ เครื่องมือก็จะซ้ำๆเหมือนเดิม แล้วก็เปิด X-ray แล้วเราก็ extrude ลงมา เจาะลงมา อย่างนี้ อย่างนี้ ตรงนี้เราอาจจะใช้สเกล แล้วก็ขยาย ให้มันนิดนึง เดี๋ยวนะ แค่ตรงนี้ แล้วก็ extrude ลงมา ขยายนิดนึง extrude ลงมาอีก extrude ลงมา อ่ะเราเห็นป่ะเห็นข้างในป่ะว่ามันเหมือนมันมีความหนาเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เห็นปะ มันมีความหนาเกิดขึ้น ตอนนี้มันยังสังเกตไม่เห็นหรอกเนาะ เพราะว่ายังไม่ใส อ่ะ ทีนี้ เราจะมาทำให้มันใส ให้มันเป็นแก้วเนาะ อย่างที่มันควรจะเป็น ก่อนอื่นเลยเราอาจจะจัดแสงก่อน สมมติว่าครูทำพื้นด้วยอ่ะ พื้น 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 ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอเค เรามาจัดแสงจัดมุมกล้องไว้ก่อนเลยก็ได้ กล้อง กล้อง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ สมมติประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้ พอเราได้อย่างนี้แล้วเนาะ ให้เรามากดที่รูปกล้องตรงนี้นิดนึง ตอนแรกเนี่ยของทุกคนอาจจะขึ้นเป็น Eevee แบบนี้เนาะ ให้ทุกคนกดเปลี่ยนจาก Eevee เป็น Cycle นะ วันนี้เราจะใช้ ตัว Render เป็น Cycle กันเนาะ แล้วก็มันจะมีตรงนี้นะ มันจะมีคำว่าอยู่ใน Sampling เนี่ย คำว่า Sampling แล้วก็ Viewport ให้เปลี่ยน Max Sample ตรงเนี้ยเป็น 20 ตรงนี้นะ คือครูไม่รู้หรอกแต่ละคนอะอาจจะ default มาประมาณ1,000กว่าหรือ 4,000 ไม่รู้แหละ แต่ว่าให้เปลี่ยนเหลือแค่ 20 ก็พอละ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงจะเปลี่ยนให้เหลือแค่นี้ อ่ะ ทีนี้อันนี้ให้ตั้งค่าตามนี้นะ ตรงรูปกล้องในตรง render setting เนี่ย ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วใช่ปะ ให้เราไปกด ดูแสงก็ได้ แล้ว กดสักอันนึง อ่ะ สมมติครูทำอันนี้ เราก็มากดที่ material เนาะ แล้วเราก็สร้าง material ขึ้นมาอันนึงแบบนี้ก่อน แล้วทำคล้ายๆคราวที่แล้วสร้างหน้าต่างขึ้นมาอันนึง แต่คราวที่แล้วเนี่ยตอนที่เราทำไอ้เรืองแสงอะเราใช้ Compositor ใช่ปะแต่รอบเนี้ยเราจะใช้ Shader Editor เราก็กดเข้าไปปุ๊บอ่ะ เราจะได้ node มา 2 อัน อันนี้เขาเรียกว่า node เนาะ ก็คือ Principled BSDF กับ Material Output ให้เรากดที่ Principled BSDF เนี่ย เรากดลบไปเลย กด X อ่ะ กด X มันก็หายแล้ว แล้วก็ Shift A สร้างพิมพ์คำว่า Glossy อ่ะ Glossy 1 อันนะ แล้วก็ reflection อ่ะ แล้วก็อีกอันนึง Fresnel อันนี้ Fresnel อ่ะ มันจะมี 3 อันตรงนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ย คือแก้วเนี่ยนะ มันเกิดจากการที่มันเป็นวัตถุที่มันมีความมันแล้วก็มีความเงาใช่ปะเพราะฉะนั้นความมันและความเงาตรงนี้มันต้องรวมกันก่อน เราก็ต้องไปสร้างอีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า Mix Shader อ่ะ Mix Shader เอาไว้ตรงกลางอย่างนี้ก็ได้ เรียงประมาณนี้เนาะ ทีนี้ให้เรา อันเนี้ย ไอ้ตรง Fresnel เนี่ย มันมีค่า Factory ใช่ปะก็ลาก Factory มาไว้ที่ Factory ของ Mix Shader เนาะ ส่วน Reflection เนี่ย มันมีค่า BSDF ก็ลากมาไว้ที่ Shader Glossy ก็ลากมาไว้ที่ Shader แบบนี้เหมือนกัน แล้วตัว Shader ค่า Shader ของ Mix Shader เนี่ย ให้ลากมาไว้ที่ค่า Surface ของ Material Output เห็นยัง เนี่ย เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้เว้ย แล้วทีนี้โดยทั่วไปแล้วนะ อันนี้เราไปลองเล่นกันได้ โดยทั่วไปแก้วเนี่ย มันจะมีค่า IOR ของไอ้ Fresnel เนี่ยอยู่ที่ 1.5 เนาะ แล้วก็ค่า IOR ของ Reflection ก็ตั้ง 1.5 ก็ได้ แล้วก็ค่าตรง Glossy เนี่ย Roughness ให้ตั้งเป็น 0 เห็นปะ มันก็จะใสมาก ถ้าเราตั้ง roughness เยอะมันน่าจะขุ่นขึ้นนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อันนี้เราลองไปกดเล่นดู เดี๋ยวครูลองกด render อะถ้าครูตั้ง roughness ไว้ที่ 2 อะเราเห็น อ่ะ เห็นปะมันก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือค่า roughness ที่ตั้งไว้ที่ 2 ถ้าสมมติครูปิดค่า roughness ไปเลยปุ๊บ อ่ะ เห็นปะมันก็จะใสขึ้น แล้วเราเห็นตัวเลขตรงนี้ปะ sample ตรงเนี้ย มันคือที่เราตั้งค่าไว้ว่าเป็น 20 ถ้าใครที่ตั้งค่าไว้เป็น 4,000 กว่า เราก็ต้องรอจนกว่ามันจะนับ 0 ถึง 4,000 นะมันถึงจะ render เสร็จเนาะ แต่ว่าถามว่าการตั้งค่าเยอะๆเนี่ยมันดีตรงไหนก็คือมันอาจจะได้ภาพที่ละเอียดขึ้นเนาะประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ต้องการเบอร์นั้น เราก็เอาแค่ประมาณนี้ก่อนก็โอเคละ อ่ะทีนี้ความต่างเนาะ แล้วพอเราทำเสร็จแล้วเราอย่าลืมเปลี่ยนชื่อ material ตรงนี้นะ อ่ะทีนี้ความต่าง ความต่างว่าทำไมเราจะต้องเจาะรูข้างในกับไม่เจาะรูข้างในอ่ะ ดูนะ ครูใช้ layer อันเดียวกันเลยนะ เอ้ย ครูใช้ material อันเดียวกันเนาะกับที่ทำเมื่อกี้ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวครูจะลอง render ดู เห็นปะ อันที่เจาะเนี่ย อันที่เราเจาะข้างในเนี่ย มันก็จะเห็นความหนาตรงนี้ เห็นว่าข้างในเนี่ยมันถูกเจาะ ซึ่งมันก็จะเป็นแก้วจริงๆ เอ้ย เออ มันก็จะเป็นขวด เหมือนเป็นขวดจริงๆ ที่เราใช้ใส่น้ำใส่อะไรได้เนาะ แต่ถ้าอันที่เราไม่ได้เจาะเนี่ย เห็นปะ มันก็จะเหมือนเป็นรูปแก้ว มันก็เป็นแก้วแหละ แต่ว่ามันเป็นแก้วที่แบบว่ามันเป็นแก้วทึบอะ เนี่ย เนาะ มันก็จะดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ ดูดิ อ่ะ ทีนี้ ครูบอกว่าให้เอาเรืองแสงมาใส่ด้วยใช่ไหม อ่ะ สมมติว่าครูทำแค่ลูกอะไรไม่รู้ลอยๆอยู่ข้างในนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วครูก็มาใส่ new material ใช่ไหม เปลี่ยนตรงนี้ principal BSDF เป็น emission อ่ะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะมาปรับไอตัวอะไรนะ ไอตัวเรืองแสงเนาะ ให้เราไปปรับที่ตรงนี้ กดซ้ายบนตรงนี้เนาะ ตอนนี้มันเป็น shader editor อยู่ ให้เรากลับไปที่ compositor แบบที่เราเคยทำคราวที่แล้ว เสร็จปุ๊บ ก็ให้ตั้งค่าตามนี้เนาะ ก็ต้องสร้าง gray ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ต้องสร้าง viewer ขึ้นมา แล้วก็ลาก node ตามที่สอนไปคราวที่แล้วเนาะ แล้วก็ถ้าอยากให้มันสว่างจัดๆ ก็ปรับ strength ตรงนี้ ถ้าใครทำแล้วไม่ขึ้น ถ้าใครทำแล้วไม่ขึ้น ให้กดอันนี้ลงมา แล้วอันล่างสุดให้กด always เนาะ มันก็จะขึ้นตัวนี้ ทีนี้พอเรา render ใช่ปะเนี่ย เห็นปะอันนี้มันจะนับจนถึงค่าที่เราเซตไว้เนาะ มันก็คือ render เสร็จ ถ้าเลขตัวนี้ยังไม่หายก็คือยังไม่เสร็จ อ่ะ ตัวนี้เสร็จละ เห็นปะ มันก็จะได้ฟรุ้งฟริ้งประมาณนี้เนาะ ทีนี้สิ่งที่เราควรจะทำเนาะ ครูจะให้เราปั้น หลอดแก้ว หรืออะไรก็ได้นะ แบบที่เราอยากจะปั้นนะ ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นแบบหลอดแก้วในผีชีวะอะไรเงี้ยก็ได้ เดี๋ยวหาให้ดูนะ เราอาจจะปั้นอะไรประมาณอย่างนี้ก็ได้ ไอ้พวก ประมาณนี้ให้มันมีรายละเอียดอะไรหน่อยเนาะ หรือแบบว่า อย่างนี้ก็ได้นะ พวกแบบ อะไรก็ได้ที่มันมีกระจกแล้วก็มีไฟอะหรือแกจะปั้นมาเป็นดาบเป็นปืนอะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าให้เราใช้ ที่ครูสอนไป3อย่าง ไอ้นี้ก็ได้นะเนี่ย ก็คือให้ใช้ทุกอย่างเท่าที่ เคย เขาเรียกอะไรวะ เท่าที่เคยเรียนไปเนาะ สมมุติถ้าเราจะเนี่ย ถ้าเราจะทำไอ้วงๆอย่างนี้ใช่ปะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูจะลอง ปั้นให้ดู สมมุติว่า อ่ะ ครูจะทำแบบ ครูจะทำ สมมติว่าคุณจะทำประมาณนี้เนาะ อ่ะ ครูก็สร้าง อันนี้มาเป็นฐานใช่ปะ แล้วครูก็ add เอ้ย แล้วครูก็ add subdivision surface ใช่ไหม add ปุ๊บ อ่ะ กดแท็บเข้าไป กด loop cut เพิ่ม เพิ่ม ครูไม่อยากให้มันในลายแบบนี้เนาะ ครูก็ใส่ subsurf ไปประมาณ4ประมาณนี้ก็ได้มั้ง อ่ะ บีบๆหน่อย ปุ๊บ อ่ะ ได้แหละ 1 อัน อันนี้เป็นฐานมัน แล้วก็ อีกอันนึง แล้วครูก็จะ อันนี้ครูจะเจาะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ลบเฟสทิ้งซะ แล้วก็เลือกเส้น เลือกเส้น คลิกขวา fill อันนี้เลือก bridge bridge เนี่ยมันคือการสร้างสะพานนะ ปกติเราจะเลือกทั้งหมดอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็คลิกขวา new face from edge ใช่ปะมันก็จะเป็นการสร้าง face ขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้าง face ตรงเนี้ย ระหว่างตรงเนี้ย มันเหมือนเป็นการสร้างสะพานนะเนาะ เราก็เลือก face นี้ใช่ไหมเอ้ย เลือกเส้นพูดผิด เลือกเส้นข้างบน อ่ะ เลือก loop ข้างบน เลือก loop ข้างล่าง แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ bridge edge loop มันก็คือการเหมือนเป็นการสร้างสะพานแบบนี้ อ่ะ แล้วครูก็จะ ใส่ loop cut เพิ่มตรงนี้ ครูอยากให้มันเหลี่ยมๆ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ข้างล่างด้วย สมมติประมาณนี้ อ่ะ เสร็จปุ๊บ ครูก็จะใช้สเกลเลย เพราะว่าขี้เกียจ ปุ๊บ อันนี้ลากเข้าไปแบบนี้ อ่ะ อันนี้ดึงขึ้นมานิดหน่อย อันนี้ก็ก๊อปขึ้นไปวาง อ่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้เนี่ยครูจะทำให้เป็นแก้วเนาะ แล้วมันจะมีอะไรอีกนะ มันจะมี ข้างๆตรงนี้ใช่ปะ ข้างๆตรงนั้น ถ้าครูปั้นใหม่มาแปะ ฮึบฮึบ add subdivision surface subdivision surface add loop cut เข้าไป แบบนี้ อันนี้ใส่สี ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ครูก็จะจอย สมมติว่าอยากทำให้ตรงนี้มันบุ๋มเข้าไปหน่อย เราก็ add loop cut เข้าไปได้ ประมาณนี้ ฮึบมา แล้วก็เลือก face นี้ แล้วครูก็จะ inset นิดนึง ไม่เอา แล้วครู extrude เลยดีกว่า extrude เข้าไป แต่มันจะบุ๋มแบบนี้เนาะ ถ้าเรา extrude เนี่ย แต่วิธีแก้ก็คือให้เราใส่ loop cut เพิ่ม เห็นปะ ถ้าใส่ loop cut ไปเยอะๆ มันก็จะไม่ค่อยมน เนี่ยมันก็จะ ประมาณนี้ มันก็จะบุ๋มเข้าไปแบบนี้เนาะ สมมุติว่าอันนี้เสร็จแล้ว ครูก็ก๊อป ครูจะ mirror มัน ครูก็คลิกขวา คือก๊อปวางก่อนนะ Ctrl C Ctrl V ละ แล้วก็คลิกขวา mirror ตามแกนที่ต้องการ เห็นปะ มันก็จะ mirror ได้ นี่วางประมาณนี้ แล้วครูก็จะก๊อปอีกอันนึง จอยก่อน แล้วก็หมุนสัก 90 สมมุติประมาณนี้แล้วกัน ง่ายๆเนาะ แล้วก็จะสร้างวงแหวนข้างในใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้ ก็สร้างทอรัสมาหนึ่ง วางไว้ข้างในแบบนี้ ฮึบ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ทีนี้เราก็มาจัดแจงใส่ texture ของเราเนาะ ก็ไปเปิดตรงโหมดนี้ก่อน ตั้งกล้องดูว่ามันควรที่จะประมาณไหนครูขยับกล้องก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ สมมติประมาณนี้ แล้วก็สร้างฉากขึ้นมานิดนึง ฮึบฮึบฮึบ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เนาะครูจะ add เป็นสีธรรมดาเลย ครูจะสมมติครูใช้สีฟ้าอะ ไม่เอาอะ สีเทาปะ อ่ะ อันนี้ใส่สีเดียวกับอันข้างบน เปลี่ยนชื่อก่อน อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงข้างล่างตรงนี้ครูก็จะใส่อีกสีหนึ่ง สมมติใส่สีเหลืองอะสีเหลือง ที่เราทำไว้ อ่ะ อันเนี้ยไม่ยากเนาะ แล้วทีนี้เราจะมาใส่กระจกตรงนี้ใช่ปะ กด new นะ ตั้งชื่อ แก๊สอะไรของเราว่าไปเนาะ แล้วก็เปลี่ยนไอ้มุมซ้ายตรงเนี้ยเป็นอะไรนะ shader อ่ะ เสร็จปุ๊บ principled BSDF ตรงนี้ลบทิ้งเลย กด X นะ ถ้าจะลบกด X แล้วก็ Shift A อะไรนะ Glossy ใช่ปะ Glossy แล้วก็ reflection reflection แล้วก็ Shift A Fresnel ใช่ปะ แล้วก็ Mix Shader อ่ะ ให้เอา BSDF เนาะของ reflection ลิงก์มาที่ shader ให้เอา BSDF reflection ลิงก์ไว้ที่ข้างบนนะ shader อันบนนะ แล้วก็ Glossy BSDF ลิงก์มาที่ shader อันล่างเนาะ Fresnel ลิงก์ fac มาที่ fac แล้วก็ลิงก์shader ของ mix shader ไปที่ material output เห็นปะได้แหละ แล้วก็ปรับ IOR ให้เป็น 1.5 ทั้งหมดนะ ทั้งของ Fresnel แล้วก็ reflection ด้วย แล้วก็ roughness ตรง glossy ปรับเป็น0ก็ได้ แต่อันนี้แล้วแต่นะ ใครจะตั้งค่ายังไงก็ได้เนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้ texture ออกเป็นแบบไหนเนาะ แล้วก็ตัว torus ใช่ปะถ้าเรากดตรงนี้ไม่ติดแล้วเนี่ย ถ้าเรากดไม่ติดแล้วนะ ถ้าเรากดติดก็โอเค แต่ถ้าไม่ติดเรามากดตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ตัว torus อยากให้เป็นอะไรนะ เป็นแสงแสงใช่ป่ะ กด new สมมติครูเปลี่ยนชื่อ texture เป็น light แล้วกัน light อ่ะ เปลี่ยน principled BSDF ตรงนี้เป็นemission เนาะ แล้วข้างบนซ้ายตรงเนี้ย เปลี่ยนจาก shader editor เป็น compositor แล้วก็ไปเรียกอันนี้มา ไปทำให้มันเป็นแบบนี้เนาะที่ทำไปคราวที่แล้ว เสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยากปรับเราก็ปรับได้ อยากปรับให้มันสว่างแบบไหน อยากปรับให้มันสว่างเยอะสว่างน้อยแค่ไหน อยากเปลี่ยนสีแกอยากได้สีอะไรแกก็เปลี่ยนไป สมมติเอาสีอะไรดีเอาสีเหลืองปะไม่เอาสีฟ้า อ่ะ มีสองอัน อ่ะ ประมาณนี้ สมมติว่ายังไม่พอใจอีก อยากให้มันมีของข้างใน อ่ะ มีของข้างใน มีของข้างใน แต่ว่าคอมจะระเบิดนะ ก็ตรงนี้ก็ต้องค่อยๆ เนาะ ถ้าคอมใครไหวก็ดี ถ้าคอมใครแบบว่าไม่น่ารอดก็เอาเท่าที่ไหวแล้วกัน emission อ่ะ สมมติว่าคุณทำประมาณนี้ แล้วครูก็จะ render กด F12 เนี่ย ตรงเนี้ย อย่าลืมเช็คนะ ให้ max sample ตรงเนี้ยเป็น 20 เนาะ ถ้าหาไม่เจอ มันอยู่ในหัวข้อแรก หัวข้อ sampling แล้วกดลงมาเนี่ยคำว่า viewport กับคำว่า render ถ้าแกไม่ตั้งไว้เป็น 20 นะ ตอนสมมุตินะ สมมติครูตั้ง 50 อ่ะ สมมติครูตั้ง 50 นะ พอครูกด render ใช่ปะกด F12 ตรงเนี้ย sample อ่ะ เนี่ย มันจะนับเลข1ถึง50 เนาะ มันก็นับไป ยิ่งเราตั้งไว้เยอะเท่าไหร่ มันก็จะยิ่ง render ละเอียดขึ้นเท่านั้นเลยเห็นจุดๆปะ ถ้าเราเยอะไอ้จุดๆเนี่ยมันก็หายไปเยอะเนาะ แต่ว่ามันก็จะละเอียดขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าทีเนี้ยมันนานเห็นปะ กว่าจะถึง50ก็นาน ตอนนี้เราอาจจะไม่รู้สึกเนาะ เพราะเรา render แค่รูปเดียว แต่เมื่อไหร่ที่เราทำแอนิเมชันแล้วเราต้อง render เป็นพันๆรูปอะมันก็ไม่ไหว ถูกปะอ่ะ ทีนี้ ประมาณนี้ได้ก็ image save as save ไว้ไหนก็ save เปลี่ยนชื่อไฟล์ เป็น glass ก็ได้อ่ะแล้วก็ save image ไป แล้วเราก็เอางานส่งครูใน Classroom เนาะ ให้ใช้ให้ครบ นะ ตามที่บอกเนาะหลักๆก็คือ emission เนาะ แล้วก็ glass ใช่ป่ะ แล้วตอน render มันต้อง render เป็น cycle เนาะ ไม่ใช่ render เป็น Eevee ถ้าใคร render แล้วไม่ติด ให้กดเปลี่ยนนะจ๊ะ ถ้าเป็น Eevee มันจะไม่ติดนะจ๊ะ ให้เป็น cycle นะจ๊ะ อ่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมนะจ๊ะ ตัว subdivision surface ถ้าใคร render แล้ว subdivision surface ไม่ติด ให้ apply เนาะ แต่ถ้าใคร render ติดก็โอเค หรือแหละ เรามากดตรงนี้ก็ได้ เนี่ยถ้าเราไม่กดตัวกล้องใช่ปะถ้าเรากด render เนี่ย ตัว subsurf มันจะไม่ติด เห็นปะเพราะฉะนั้นตอนที่จะ add ตัว modifier เนี่ย ให้กดให้ครบ 3 อันตัวนี้นะ อันแรกไม่ต้องกดก็ได้ ให้กด 3 ให้กดตามนี้ไว้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ก็ครูจะทำใน Classroom ไว้ให้เนาะ แล้วเราก็เดี๋ยวตามส่งงานใน Classroom ถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรยังไงก็ทักแชทส่วนตัวมาก็ได้ หรือว่าจะทักลงกลุ่มก็ได้ โอเค ขอบคุณมากจ้ะ